の時間だ。
ดีฮะอยู่กันใน Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะ คลิปนี้รีวิวตัวนานามิสีแดง ตัวครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีตัวที่สาม phase สาม ตัวละครตัวเนี้ยอัพตาราง เอช พี เกือบเต็ม เหลืออัพพวก เอช พี นิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยมาทีหลัง stat ก็เลยจะสูงกว่าปกติประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนานามิในร่างปกติที่มีอยู่ในเกมตอนเนี้ย stat จะสูงกว่า อย่างค่าไสยเวทตรงเนี้ย ตัววัยผู้ใหญ่อะ stat จะสูงกว่า แต่ตัวนี้จะมีดีที่ skill skill จะเป็น buff ทีมเกือบทุก skill เลย skill หนึ่งเนี่ยมี buff อัตราคีให้ตัวเอง อันนี้เป็น damage ผสม เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่กับ level skill ที่เราอัพนะครับ เป็น damage กายภาพแล้วก็ไสยเวทระยะประชิดแบบผสม ใช้ศูนย์คำสาป ส่วน skill ที่สองเนี่ย อันนี้อาจจะเป็น buff เพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn ให้กับตัวละครสีแดง อันนี้เป็น damage กายภาพระยะประชิดนะ เป็น damage สาม hit แล้วก็มี buff เพิ่มความเสียหายให้ตัวละครสีแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn ส่วน skill ที่สามเนี่ย อันนี้เป็น damage ผสมระยะประชิดกายภาพกับไสยเวท แล้วก็จะมีแปะ debuff ทำให้ศัตรูรับ damage break เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสี่ turn skill นี้เป็น cooldown สี่ turn หลังใช้ แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายให้ตัวละครสีแดง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn ตัวเนี้ยเปิดด้วย skill สาม เริ่มมาต้องเปิดด้วย skill สามก่อน เพื่อให้ cooldown สี่ turn แล้วก็ต่อด้วย skill สอง ซึ่งตัวนานามิเนี่ย ถ้าตัวละครตัวนี้ติด critical มันจะฟื้นฟูเกจคำสาปตัวเองด้วย จะอยู่ที่ passive นี้ จะฟื้นฟู ห้า หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดด้วย skill สามเสร็จแล้วก็ต่อ skill สองลุ้นให้ติด critical ตัวละครตัวเนี้ยควรใส่ mem ที่แบบบวกอัตราคีถ้าอยากให้มันเล่นเกจคำสาปตัวเองได้ ซึ่ง skill เนี่ยถ้าติด critical จะเพิ่มค่ากายภาพและไสยเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ turn แล้วก็เพิ่มอัตราคี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn แต่ทุกครั้งที่ติด critical อ่ะ ตัวจะคืนคำสาป ห้า หน่วย แล้วก็ skill skill เนี่ยบอกว่าใน turn ที่ หก จะเพิ่มค่ากายภาพและไสยเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ buff อัตราคี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เจนคำสาป สามสิบ หน่วย อันนี้จะเป็น passive เดียวกับไอ้ passive ไม่อยากทำงานของนานามิตัวร่างปกติ ส่วนตัวนี้ไม้ตายเป็น damage ผสม ซึ่งเปอร์เซ็นต์ damage มันดูต่ำมาก แค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เอง อันนี้อัพเลเวลแปดในวิกิไม่ยอมอัพ skill สักทีนะครับ เพราะฉะนั้น skill ตัวเนี้ยผมอาจจะไม่ได้แปลถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีตกหล่นบ้าง เพราะผมใช้ Translate แปลจากภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ใช้ จี พี ที ช่วยแก้อีกที เบ็ดเสร็จแล้ว skill ไม้ตายเนี่ย มันจะเป็น damage กายภาพและไสยเวทรวมกันที่ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพตันเลเวลสิบ จะมีเพิ่มความเสียหายให้กับตัวละครสีแดงด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็การันตีติด critical ใน hit ที่สาม text skill ไม้ตายของตัวเนี้ยจะค่อนข้างหลอกตา คือมันเหมือนถ้าอ่านแต่เทคอ่ะมันดูเหมือนมันจะไม่แรง แต่ถ้าใช้จริงอ่ะมันแรงกว่าที่คิดมากสรุปก็คือ skill เนี้ย skill เนี้ยมีทั้ง damage แล้วก็ buff เพิ่มความเสียหายให้ตัวละครสีแดง แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เกจไม้ตายตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย หน่วย ซึ่งถ้าเทียบกับตัวนานามิที่มีในเกมอ่ะซึ่งเทียบกับนานามิทั้ง สาม ตัวที่มีอยู่ในเกม ตัวนี้เกรดไม้ตายจะเยอะเป็นลำดับที่สองรองจากสีเหลือง ตัวเนี้ยแนะนำให้อัพ skill สองเลเวลสิบแล้วก็ skill สามสักแปดไม่ก็สิบก็ได้ หลักๆจะได้ใช้สอง skill นี้ค่อนข้างบ่อย ส่วน mem ที่ผมแนะนำสำหรับนานามิอ่ะจะเป็น mem เล่นเกรด หรือว่า mem ที่ช่วยเพิ่มอัตราคีแบบใบนี้จะเหมาะ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าติด critical จะมี J คำสาปห้าหน่วย มันจะทำให้กด skill สองได้สม่ำเสมอขึ้น ตัวละครตัวนี้สามารถ buff เพิ่มความเสียหายได้สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครสีแดง เราจะลองกันในชั้น ห้าสิบสอง นะครับ ชั้นนี้ผมจะใช้เป็นทีมเซตนี้ level skill ก็ตามนี้เลย จะไม่มีถอด buff อันนี้เราจะได้เห็น damage ที่แบบเพิ่มขึ้นมาจากตัวนานามิเต็มๆ
めんどくさいわね。
敵の動きを見極めるんだ。
นานามิเนี่ยเปิดมาเล่น skill สามก่อน
やっちゃっていいの？
skill สามถ้าจะไม่ผิดมันมีการันตีติด critical ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ skill สามเสร็จอะนานามิจะคืนค่าคำสาปตัวเองห้าหน่วย เพื่อเล่น skill สองต่อได้
鮭。
相手してやる。
โนบาระ skill สองแล้วก็หนึ่งสองครั้ง
くらえ。
術式順転。ああ。
อ่ะเนี่ย จะติด buff
避けられるか？
ไอ debuff ใส่ศัตรูทำให้ศัตรูรับ damage break เพิ่มขึ้นด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ยเจคำสาปมา ยี่สิบ หน่วย
敵の動きを見極めるんだ。
แล้วก็ skill สองอันนี้จะเป็น buff เพิ่มความเสียหายให้ตัวละครสีแดง
やっちゃっていいの？鮭。
行くわよ。
โนบาระเราจะเริ่มปาด skill หนึ่งก่อน
術式順転。ああ。
これでどうだ。
次の手を打ちましょう。
それじゃおしまい。鮭鮭。
相手してやる。
เออ turn หน้าเราจะลิงก์
領域展開。
โนบาระกับ
無料空
นานามิแต่จริงๆเดี๋ยวลิงก์ turn ถัดไปก็ได้
行くよ。鮭。
これでどうだ。
いつでも行けます。
やっちゃっていいの？
ตอนนี้เดี๋ยวโยน
鮭。
skill สามก่อน
準備万端。こっからよ。
buff ทั้งหมดจะได้ full buff เพิ่มความเสียหายของนานามิพอดี เพราะว่า รอบนี้จะเป็นรอบที่สามที่นานามิใช้ skill สองแล้ว skill สามก็มี buff เพิ่มความเสียหายอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น full buff ของนานามิแล้วก็มี debuff ของโกโจด้วย ตัวโนบาระเนี่ยอัพตาราง เอส พี เต็มแล้ว
寝てろ。
โอเค บอสมีต้าน damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
いつでも行けます。
แต่เมื่อกี้ก็โดนแรงอยู่นะ
昆布。
準備万端。こっからよ。
じゃあ
これで決めます。
逃がすか。
เนี่ยแล้วนานามิจะมีเร่ง เกคำสาปตัวเองพอติด critical ไม้ตายมีการันตีติด critical ด้วย
どう考えても敵の動きを見極めるんだ。
ใน turn ที่หกก็จะเร่งคำสาปตัวเองขึ้นมาตัวนี้ทำให้แบบเราไม่ต้องใส่การ์ดเร่งคำสาปเลย แล้วก็เนี่ย ทำให้ศัตรูรับความเสียหายจากตัวละครสีแดงเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น debuff ที่จะแปะเมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ ตอนนี้เราก็ skill สาม
手加減はしてあげるよ。
โกโจเริ่มตีได้แล้ว
鮭。
相手してやる。
โอบาระ skill หนึ่งสองรอบ
頭角呪法。
まだまだ。
当たれ。
補習の時間だ。
次の手を打ちましょう。
やっちゃっていいの？
相手の動きを。
行くわよ。
では教育の時間だ。
まだまだ。
当たれ。
敵の動きを見極
やっちゃっていいの？
最善の。
気持ち悪い。
รอบนี้โนบาระใช้ skill สามตอนนี้จะได้เป็น buff เพิ่มความเสียหายจากตัวนานามิแล้วก็ buff stat จากยากะ อันนี้ก็จะ full buff เหมือนกัน
授業を始めよう。
術式反転。
寝てろ。
เนี่ยตัวนานามิค่อนข้างถึกมาก
次の手を打ち。
รับ damage ได้ค่อนข้างเยอะ
手加減はしてあげるよ。
ถ้าเทียบกับตัว
相手の動きを観察しろ。
buff ตัวอื่น อย่างโชโกะ
相手してやる。
授業を始めよう。
邪魔だよ。それじゃおしまいにしよう。
อ้าว แตกไปซะงั้น
最善の。
準備万端。こっからよ。
では教育の時間だ。
領域展開、無料空襲。
じゃあ。
ノバラ。
分かってる。
やっちゃっていい。
さて、
行くわよ。
まだまだ。
行くぞ、総力戦だ。
โอเคแต่ว่า จบได้แล้วบอสมัน
これで払い切る。
やるじゃない。
เบรกไปแล้ว
当たれ。
はーい、ポーズ決めて。
相手の隙を見。
相手してやる。
では教育の時間だ。
寝てろ。ふう、終わった終わった。
รอบนี้นามิแตกไปก่อนแต่ว่าก็โดน damage ไปเยอะจริงๆความเสียหายที่สร้างได้ นามิ damage จะไล่ๆกับ ตัวยากะ แต่ถ้าได้ออกไม้ตายอีกครั้งอะ damage น่าจะขึ้นมาสูงกว่านี้อยู่อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมใช้เป็นตัวโทจิดีกว่าแต่ว่าเมมเมมมูรากายภาพผมมันขัดแค่หนึ่งเพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นเมมนี้แทนนะ สำหรับตัวโทจิถ้าใช้กับตัวโทจิหรือว่ายูตะจะเห็นผลกว่าเพราะตัวยูตะเป็น damage ผสมส่วนโทจิเป็นกายภาพ โทจิเนี่ยจะเห็นผลที่สุดว่าถ้าใช้นานามิ buff ให้มันจะแรงขึ้นมาก
生徒たちの教材を。
次の手を打ちましょう。
やっちゃっていいの？
勘弁。
อันนี้ปั๊บปกติ
どうする？
โทจิโยน skill หนึ่งไปก่อน
くらえ。
まだまだ。
次の手を打ちましょう。
やっちゃっていいの？
どうする？
เดี๋ยวโทจิผมจะใช้ skill สามดึง buff เลย
術式準備。
แล้ว turn หน้ากลับไปใช้ skill หนึ่ง
ああ。
天の逆鉾。
次の手を打
それじゃ。
勘弁。さて。
領域展開。無量空処。
いつでも行けます。
やっちゃって。
任せろ。
เดี๋ยว บอสมัน buff ใหม่ขึ้นมา
これで決めます。
เมื่อกี้ผมลืมดู buff บอส บอสมัน buff ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวค่อยถอด buff ใหม่
まだまだ。
すべて問題なし。
เนี่ยทีเดียวเกือบแตก พอเป็นโทจิอ่ะ
今のうちにとどめを。
มันเร่ง damage ได้แรงกว่ากว่าเดิมเยอะมาก
どうする？
くらえ。
คือใครชอบใช้โทจิอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่รีด damage ตัวกายภาพได้ดีมาก buff เพิ่มความเสียหายเนี่ยถ้าเป็นตัว damage ผสมหรือว่า damage กายภาพมันจะได้ประสิทธิภาพจาก buff นี้ค่อนข้างสูงกว่าตัวสายเวทตัวเนี้ยที่มันเก่งเพราะว่าตัวละครสีแดงอ่ะมันมีแต่ตัว damage ผสมกับพวกกายภาพซึ่ง ตัวสีแดงค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วนะครับ อย่างยูจิแดงหรือว่ามากิแดงเนี่ยไอ้สองตัวนี้ก็ damage กายภาพตัวเนี้ยมันเป็นตัวยกระดับสีแดงได้ดีมากๆแล้วแล้วก็มันเป็นตัว buff สีที่ผมใช้คำว่ามันค่อนข้างจะยืนในสนามได้ ดีกว่าเพื่อนแล้วกันถ้าเทียบกับตัวอื่นที่มีอย่างโชโกะเนี่ย ตัวนี้มันค่อนข้างจะถึกแล้วก็ช่วยทำ damage ได้ด้วยโดยรวมแล้วตัวนี้น่าเปิดที่สุดใน หนึ่งจุดห้า ปีสำหรับผมซึ่ง buff เพิ่มความเสียหายในเกมตอนนี้มันมีนานามิแดงกับตัวโมโมะซึ่งนานามิแดงเนี่ยเป็น buff เพิ่มความเสียหายที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ turn ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวโมโมะเนี่ยถ้าเป็น SSR ก็เปอร์เซ็นต์ buff เพิ่มความเสียหายนี่เท่ากัน ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ตัวนานามิตัวนี้สามารถทำได้สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงกว่ากันเกือบสองเท่า damage ทีมสีแดงก็จะแรงขึ้นกว่าปกติ สองเท่าถ้ามีไว้อะในอนาคตยังไงก็ทำให้เล่นง่ายต่อให้เงื่อนไขด่านมันไม่แพ้สีแดงสีแดงมันมีทั้ง debuff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบโกโจแล้วก็ตัว damage แบบแบบโทจิอย่างเงี้ยตัวนี้เลยจำเป็นต้องมีมากๆนะครับ ถ้าอยากเล่นง่ายแล้วก็ถ้า ไอ ดี เนี่ยเมมแน่นผมก็อยากจะเอาไป auto ชั้นหลังๆของหอคอยแปดสิบชั้นนะแต่ว่าเมมมันไม่แน่นผมยังเคลียร์หอคอยขึ้นไป ไม่ได้กับ ไอ ดี นี้โดยรวมนานามิตัวนี้น่าเปิดมากที่สุดในสามตัวของ หนึ่งจุดห้า ปีถ้าเน้นเรื่องการใช้งานสำหรับผมแต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าถ้าโดนการันตีมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ยกเว้นว่าจะชอบนานามิซึ่งผมชอบนานามิอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็น่าจะต้องเปิดทั้งเซิร์ฟ global ด้วย